1รัชนัน ยาโนออกนะครับแล้วก็ส่ง ผู้เล่นหมายเลข15ทีนิธินะครับนวลคริตลงไปแทนนะครับ ครับก็ให้กำลังใจกันต่อครับอีก35นาทีในครึ่งเวลาหลังครับเสมอตอนนี้ยังเสมอกันอยู่1-1นะครับ
พี่คิงขึ้นอีกแล้ว
กดดิกดเลย
โอ้โห โอ้โห ง้างอย่างน่ากลัว ง้างอย่างน่ากลัวไอ้เหี้ย กำลังซูมเลยเมื่อกี้ ขายแชมพูทิ้ง ก็มันรองเท้ามึงของกองหลังพวกมันก็ต้องใช้การสกัดออกอยู่แล้วมันก็ต้องสกัดออกตามบอล ไอซีอ่ะมึงเอามาจากไหนไอซี อ้าว นี่กูต่อยแม่ง ฮะ มึงเอามาจากไหน
ล็อบบี้ถ้าเขา cooling break อะล็อบบี้กดพักแล้วก็พัก
6 ลูก 7 ลูกแล้วเนี่ย
ครับไทยฮอนด้าลาดกระบังขยับขึ้นนำอีกแล้วครับจากผู้เล่นหมายเลข 3 รัตติบูลวีรสวัสดิ์นะครับในนาทีที่ 38 นะครับ
ลงทุกนัด ยิงทุกนัด
ดาวซัลโวนี่หว่า
7 ลูกแล้วอ่ะ
อืม
7-8 ลูกประมาณนั้น
เล่นมาสี่แมตช์ยิงทุกแมตช์เลยใช่ไหม
ใช่ ลูกแรกลื่นเว้ย ลูกที่สองไอ้ครั้งที่สองยิงเลย
กูไปซื้อมานะ
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับทางสโมสรราชประชา FC ครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนำผู้เล่นหมายเลข3เขตโสพลพลวงออกนะครับแล้วก็ส่ง ผู้เล่นหมายเลข2จีรพัฒน์ธงศรีลงไปแทนครับ
ทุกแมตช์
ที่มึงผิดคิวอ่ะที่เขาเปลี่ยนมึงออกแล้วมึงผิดคิว มึงคิดว่ามึงอยู่ในสนามไหม
มันครึ่งเท่าไหร่วะ30ป่ะ
อะไรพี่เนี่ยนะ
ไม่ครึ่งละ30ป่ะ
ใช่35 35
นี่ถ่ายครึ่งหลังมากี่นาทีละ
7พี่ ชนกันเองไม่ฟาว โอ้ยสายไปสายมา วันนี้บีมเล่นไม่ออกเลย
อืม บีมเล่นไม่ได้เลย
พี่กายมึงหล่อขนาดนั้นเลยเหรอ ให้กูเอา
อันนี้น่าจะไปแทนในบีม
ใช่อืม
แม่กูเอา
ไอ้บีมเลยเหรอ เป็นไอปอนเหรอ
ไอ้กาย อัดขวด
เป็นไอปอนไอบีมไม่เล่นเป้า
แต่ปอนก็ไอ้แต่บีมยิงดีไง ลูกเมื่อกี้ถ้าบีมหลุดก็โอ้โหเรียบร้อยแหละ กองหลังใส่บุกว่าเอาเรื่อง
ก็ที่ไหนเลยครับ
โอ้
ทาง ไทยฮอนด้าลาดกระบัง FC ขยับขึ้นนำเป็น3-1นะครับจากผู้เล่นหมายเลข 9องศาสิงห์ทอง
มาครึ่งหลังนี่หว่าแต่ฮอนด้า
เก่งครึ่งหลังครับผม
ครับในนาทีที่ 43ครับเป็น3-1แล้วก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นทันทีครับถอดกองหน้า อย่าง ปวริศหานรงค์นะครับหมายเลข8ออกนะครับแล้วก็ส่ง
เอาแชมพู
ผู้เล่นหมายเลข7นภัสกรผู้ขำลงไปแทนครับ
อะไร โอ้ เหี้ย แชมพูโอ้
ใจเย็นนะใจเย็น
แชมพูของไนกี้ป่ะ มึงเมาอะไร เออ แชมพูของไนกี้อ่ะ เออแชมพูไหมมึงอ่าน
แข็งไว้ยองแข็งไว้
ถ้าของมึงมึงเมายาไหม
แข็งไว้ยองเยี่ยม
ตอนแรกโคจินั่งเงียบอยู่เริ่มเคลียร์แล้วโคจิ
เครียด
เริ่ม
เฮ้ยจะได้เอายาขับถ่าย
เริ่มเริ่ม เริ่มพูดแล้ว
เมื่อกี้เครียดอยู่
<laughs>
รอหมดทุกคนยกเว้นเปาวลิต
ได้ เย็น กดยิงลูกสามได้ไหมเนี่ย
ถึงแล้วพี่
ตอนดูซัดอะ
พี่ถ่ายไว้แล้วพี่ไปทำอะไรดูเหรอหรือว่าอะไร
ไม่โคตรบ่อย
อ๋อ เอ้า
เข้า
กับทางราชประชา FC ครับตีตื้นขึ้นมานะครับเป็น 2 ประตูต่อ 3 ในนาที
เข้าได้ไงวะ เด้งเหรอ
ข้ามเลยเข้าเลย
ที่ 46 นะครับ
สวบเลยอ่ะ
จากผู้เล่นหมายเลข 26 สุภพัฒน์ อุบลบาน
ไม่ได้เด้งอะไรเลยแบบโด่งไปสวบ
ปั่นฟรีคิกเข้าไปนะครับเป็นตามมาเป็น2 ประตูต่อ 3
ซดน้ำหมดเลย มันอร่อย
ขออนุญาตท่านผู้ตัดสินครับ
ต้องเอา
ทางสโมสรราชประชามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเปลี่ยนตัวหมายเลข 26 ออกนะครับสุภพัฒน์อุบลบาน แล้วก็ ส่งผู้เล่นหมายเลข 16 วีรพัฒน์ พักสินนะครับพักสินลงไปแทนครับ
เชยโคตรดวง สมาธิแตกแล้วไง
อืม
ว่าแม่ง
เล่นกันยากจังวะ
ไม่เวลามาพระรามก็ติดเลย ไม่ติดพ่อ ตอนรู้มาตอนกลับติดโคตรติด เออ ตอนกลับรถโคตรขยับ
เฮ้ยเข้าป่าเลย โอ้ เขาได้ใจแล้ว ประตูสายชก
ตัวเล็กตัดสินใจดี
เล่นยากกองหลัง อันนี้นี่เสียงมันเข้าวะพี่มิไอยพี่
เข้า
เหลือ17เอ้ยแบตเหลือขีดนึงนะพี่
อืม
17นาที
ได้อยู่17 นาทีใช่ไหม
เดี๋ยวก็รู้
เอา
ราชประชา FC เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ ถอดผู้เล่นหมายเลข 10 สรวิทย์ อินละม่อมออกนะครับ แล้วก็ส่งหมายเลข 22 พรพจน์ลำเทียนลงไปแทน
เปลี่ยนกัปตันเลย
ดีใจแบบ เออตอนมาโคราชโยได้ไปบ่อย นอนห้องมึงก็เหี้ยแล้วมีแต่มึงอ่ะมานอนห้องกูเอง เออ เออกู เออ เออ
กัปตันไปใส่ด้านซ้ายด้านขวาก็ได้
แล้วแต่ แล้วแต่ถนัด
ไม่อยู่ตอนแรกจะไปนอนห้องในยองกันให้หมดสรุปไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ตื่นมาทีมานอนกองห้องเราไอ้เหี้ย แล้วที่เราชูคอแกล้งนั่งกันแล้ว มันจะมีซอกประตูที่มันไม่ขึ้นบอกสรุปแล้วกูเอาผ้าห่มคลุมไว้แล้วกูก็วิ่งหนีออกไปแล้ว เออแม่งมองไม่เห็นกูได้ไง ไอ้มิวไอ้กอนที่ฟุกอยู่ดี ห้องกูหมดเลย คืนเดียว2 วัน 1 คืน
อะไร ไปไหน
คืนเดียว
คืนเดียวนอนคืนเดียว
โคราชนอนคืนเดียว เออ 2 คืนแล้ว วันแรกเราไปฝนตกแข่งไม่ได้นอนตื่นเช้าไปแข่ง ฝนตกโคตรหนัก
เหลือ12 นาที